ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าเนาะค่ะ กะบรรยากาศช่วงเช้าๆ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 23 ธันวาคม 2567 แต่ว่ารัฐบาลไทยงวดต่อไปสิเป็นงวดวันที่ 2 นะคะ มกราคม 2568 เริ่ม พ.ศ. ใหม่ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเนาะค่ะ สิ่งใดบ่ดีก็ให้ถิ่มไว้กับปีเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาฝากต้อน ปู่เพิ่นให้มา เบิกทรัพย์ก็ให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญไปอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กะบ่หลาย ชุดนี้จะเป็นชุดขวัญใจผู้เฒ่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ ขอให้ได้เงินใช้หลังปีใหม่เนาะ มันออกวันที่ 2 เฮาอาจจะบ่ได้กินปีใหม่ แต่ว่าเฮาไปฉลองหลังปีใหม่ก็ได้พี่น้องค่ะ เพราะว่างวดนี้จะคล้ายๆ งวด 19 เนาะค่ะ ปู่เพิ่นมาให้เองกับมือเนาะค่ะ เพิ่นให้ 19 เนาะ งวดนั้นก็ปรากฏว่าเลขออก 19 เนาะค่ะ บ่แม่นออก 91 เนาะ งวดนั้นเนาะ งวดนี้ก็อาจสิกลับนำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจะเป็นชุดประหยัดงบ สองหางเท่านั้นบนล่าง สำหรับพ่อแม่พี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ ที่งบน้อยเนาะค่ะ คืองวดนี้ก็ถือว่าแขนอยู่ คันว่าเว้าให้ฟังค่ะ สิว่าเบิกทรัพย์อักเอาผู้เดียว เบิกทรัพย์ไปอักมาไว้เบิดซุหม่องจนเขาอั้นแล้วเนาะจ้ะ เป็นความฝันเนาะค่ะ ของเบิกทรัพย์ ส่วนมากก็สิบ่ได้คำนวณหรือว่าไปฟังเลขเด็ดเลขดังมาแต่ไส ส่วนมากฝันตัวใดก็คือตัวนั้น บางทีก็ต้องขออภัย ถ้าเกิดว่ามันไปตรงกับหลายๆ สำนักเนาะ คิดว่าบ่อั้นดอกมั้งงวดนี้ เบิกทรัพย์ว่าเนาะ เบิกทรัพย์ก็ปล่อยไปแต่ต้นๆ แล้ว คือเบิกทรัพย์ปล่อยไป 2 3 4 คันลงแต้มหนึ่ง 2 3 3 คือผีเด็กน้อยมาเขียนให้เบิกทรัพย์เนาะจ้ะ บาดนี้หลังจากเสี่ยงเลขมาก็มาได้แขนๆ เม็ดเดียวหางเดียว แต่ก็สิลงให้แต้มหนึ่ง คือฝันมื้อนั้นฝันว่าเอฟซีมาสองรถทัวร์สิมาไหว้ปู่ แต่ว่าคันถืกงวดนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ มาบวงสรวงนำกัน สงสัยจะต้องได้เลี้ยงปู่แล้ว ตั้งใจสิบวงสรวงวันที่ 24 มกราคม 2568 เนาะ ก็มาฝันก่อนว่าเอฟซีมาสองรถทัวร์มาบวงสรวงซอย เพิ่นได้ผลไม้มา ได้ตุ๊กตานางรำ แล้วก็ได้ อิหยังดอกมาให้ปู่หลายอย่างหลายแนว แต่ว่าคนมาหลายค่ะ ก็ขอให้มันเป็นในความฝันเด้อ คันถืกงวดนี้ ให้มาไหว้ปู่นำกันเด้อ วันที่ 24 มกราคม 2568 ถ้าถูกงวดนี้ขอให้มาไหว้ปู่ด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครมาได้เนาะ ก็ครบรอบไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้เทวดาครูบาอาจารย์เนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็สิไหว้ทุกๆ ปี เพราะว่าก็เฮ็ดมาโดนแล้ว ตั้งแต่สมัยบ่ทันได้เฮ็ดยูทูบนะคะ หรือว่าทักมาหาได้ 0928618214 0928618214 ค่ะ ก็โทรมาได้ก็ได้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ขวัญใจผู้เฒ่าได้มาแขนๆ คือมีผู้หญิงย่างมาถาม เป็นเอฟซี มาสองรถทัวร์มื้อนั่นล่ะ มาแล้วมาถามเบิกทรัพย์ว่า เบิกทรัพย์ว่าซั่น ปู่เพิ่นให้เลขมายังว่าซั่น ให้ละเด้ แต่ต่องวดนั่นเด้ 234 แต่ว่าในฝันเนาะ บาดนี้เพิ่นก็เลยถามอีกว่า เอาแขนๆ ตัวเดียวนะบ่มีบ่ แล้วว่า เพิ่นก็เลยใจฮ้าย เพิ่นได้บอกว่า เพิ่นได้มาแฝงเบิกทรัพย์บอกว่า สิเอาหยังกะดอกกะเดียกแท้ ให้ไปแขนๆ ตัวเดียวกะสิเรื่องมากแท้ เพิ่นว่า เอาไปโลดน่ะ ให้ไป คันสิเอาตัวเดียวเม็ดเดียวน่ะ เอาไปโลด 34 43 เพิ่นว่า บอกมาตัวเดียวคอโลเนาะค่ะ คือฝันย้ำ ก็เลยฟันธงขวัญใจผู้เฒ่าไป 34 43 แล้วก็ย้านเนาะค่ะ ย้านต่ำลงมาคือ 24 เนาะค่ะ 24 คือย้านลดลงแต้มค่ะ เพราะว่าวันที่ 24 พอดีที่เฮาสิไหว้กันเนาะ ตั้งใจจะไหว้ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีเงินไหว้บ่ แต่ว่าสิจัดบวงสรวงวงในเฮานี่ล่ะ คันสิเป็นแปลได้ก็คือ เลข 3 สิเป็นเลข 8 เท่านั้น เดี๋ยวเด้อ เอาเบิกทรัพย์สิเติมตัวกันให้ค่ะ แล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี้อีก ฝันว่าขี่จักรยานข้ามมาแต่ฝั่งลาว บาดนี้โอปอไปขี่สี่ประตูแล่นออกไปทางหน้า มาฝันใส่มื้อนี้พอดีพอดีเป็นมื้อวันจันทร์เนาะ ทะเบียนรถ 1501 แต่ว่าเบิกทรัพย์มั่นใจเม็ดเดียวหางเดียวคือนี่ล่ะ 34 24 คันแม่นมันสิแปรเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นตัวกันไว้ ก็เพื่อความรอบคอบเนาะค่ะ ทำตัวกันไว้ก็คือ 3 เป็น 8 อาจจะเป็น 84 อันนี้คือชุดประหยัดงบคักแล้วเนาะค่ะ ส่วนตัวอื่นก็สิรอไปเบิ่งท้ายๆ ช่วงใกล้เลขออก ถ้าเกิดว่าเพิ่นมาเน้นมาเขียนให้หรือว่ามาแปลตัวใดก็มาเน้นกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เอาเม็ดเดียวหางเดียวไปก่อน คือ 34 43 ถ้าจะต่ำลดลงมาก็คือ 24 แล้วก็ตัวกันคือ 84 48 เท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบาดนี้ว่าตัวกันกับตัวเน้นขวัญใจผู้เฒ่าเนาะค่ะ สำหรับผู้งบน้อย ผู้ใดมักงบน้อยๆ งบบ่หลายเนาะค่ะ มีเงินหน่อยอยากเอาแคนๆ เนาะค่ะ ส่วนชุดเต็มเบิกทรัพย์ปล่อยไปคลิปก่อนแล้วก็ให้กลับไปเบิ่งคลิปหลัง จั่งใดก็เป็นแนวทางเป็นความฝัน มีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้บ่ได้ให้ซื้อเด้อพี่น้อง บางคนว่า คันว่าแม่นคือบ่ให้พี่ให้น้องเจ้าของซื้อมาบอกเฮ็ดหยัง เพิ่นก็มีคือกันเนาะค่ะ ก็เขาก็ว่าคือกัน ก็อันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าเว้าให้เอฟซีผู้เพิ่นติดตามฟังเนาะค่ะ สำหรับผู้บ่มักก็เลื่อนผ่านไป ก็บ่ต้องซื้อก็ได้เนาะค่ะ อันนี้คือเว้าให้ฟัง มาลุ้นนำเบิกทรัพย์ก็ได้ว่าเบิกทรัพย์นี่ฝันเองซื้อเองนี่สิเป็นทรงใด สิได้หรือเสียเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ปาไปเบิ่งเลขนำกันพี่น้อง แนวทางขวัญใจผู้เฒ่าเด้อ วันที่ 2 มกราคม 2568 ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมาย้ำให้ 34 เนาะค่ะ เบิกทรัพย์ย้านลง ก็ย้านลง 24 กับตัวกันนี่คือตัวย้าน เพราะว่าซื้อ 34 มันก็ออกไปแล้วเนาะ มันออกไปดูแล้ว ย้านหยังว่าติ ย้านมันลอยออกมา 84 ค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวย้านคือย้านออก 84 เนาะค่ะ ย้านเลข 3 นี่มันมาเป็นเลข 8 เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ว่าแนวทางเท่านั้นเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม แคปไว้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาลงไว้ก่อนเด้อ มักจั่งตาม